มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS One to Call กันบ้างนะครับสำหรับการเปิดเบอร์ใหม่ และก็การย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS ในระบบเติมเงินนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2565 ครับมาอัปเดตแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตกันนะครับ ซึ่งของ AIS ตัวนี้จะขยายระยะเวลามาจนกระทั่งถึงวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มิถุนายน 2565 นะครับ กับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยครับ เงื่อนไขนะครับก็คือเบอร์ใหม่เนี่ยจะต้องเปิดเบอร์มาไม่เกิน 7 วันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นไม่ได้ ย้ายค่ายมาใช้ AIS ระบบเติมเงินเนี่ย ถ้าสัญญาณขึ้นปุ๊บ ต้องรีบดำเนินการกดสมัครให้เสร็จภายใน 7 วันนะครับ ถ้าเกิน 7 วันไปแล้วก็สมัครไม่ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ เบอร์ซิมนี้เป็นได้ทุกซิมนะครับ ได้ทุกซิมยกเว้นซิม 2 Fly นะครับ ซิมที่เขียนว่าเลข 2 FLY ซิม 2 Fly เนี่ยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ ซิมตัวอื่นสมัครได้หมดเลยนะครับThe One ซิมสมัครได้นะครับซีซิมสมัครได้โซเชียลสมัครได้นะครับ แล้วก็ซิมอีกหลายๆซิม สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ต่ออายุอัตโนมัตินาน 6 รอบ 6 เดือนเหมือนเดิมนะครับ โทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ก็เหมือนเดิมนะครับ สมัครได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะสมัครกันได้เลย คุณผู้ชมให้ร้านค้าสมัครให้ก็ได้ หรือจะนำมาสมัครเองก็ได้นะครับ ซื้อซิมมาแล้วเอามาลงทะเบียนซิมเองที่บ้านก็ได้ หรือว่าเราจะเอาซิมให้ร้านเข้าลงทะเบียนให้เสร็จสรรพเลยก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเอาซิมมาลงทะเบียนเองที่บ้านเนี่ย คุณผู้ชมจะต้องโหลดแอป My AIS นะครับ พิมพ์ว่า MYAIS แล้วโหลดแอปลงมาติดตั้งในเครื่องมือถือของเรานะครับ ชื่อว่าแอป My AIS แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมก็จะต้องเข้าไปที่หัวข้อเปิดเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมเข้าตรงเนี้ย เมื่อเราเข้าหน้าแอปของ AIS เสร็จนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมองไม่เห็นแน่นอน เพราะว่าผมต้องขึ้นรหัสให้กับตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาในแอปของ My AIS เสร็จนะครับ คุณผู้ชมก็จะดูตรงหัวข้อที่เขียนว่าเปิดซิม ทับย้ายมา AIS นะครับ คุณก็กดไปที่เปิดซิม แล้วหลังจากนั้นคุณก็เลือกไปที่หัวข้อเปิดใช้ซิมนะครับ เมื่อเปิดใช้ซิมเสร็จปุ๊บ คุณก็เลือกภาษานะครับ เลือกภาษาไทย กดปุ๊บภาษาไทย แล้วหลังจากนั้นคุณก็สแกน serial ซิม serial ซิมมันจะอยู่ด้านหลังซองซิมนะครับ ที่เป็นบัตรเล็กๆอยู่หลังซองซิมที่เป็น serial แถบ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 นั่นคือ serial ซิมนะครับ หลังจากนั้นก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนนะครับ เมื่อถ่ายรูปบัตรประชาชนเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราสแกนใบหน้าของเรานะครับ เมื่อเราสแกนใบหน้าของเราเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันข้อมูล ก็เสร็จสิ้นการลงทะเบียนซิมนะครับ เมื่อลงทะเบียนซิมเสร็จปุ๊บเราก็เอาซิมใส่เครื่องนะครับ เมื่อซิมใส่เครื่องเสร็จ เราก็จะต้องปิดข้อมูลมือถือก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันจะกินเงิน เมื่อปิดข้อมูลมือถือเสร็จปุ๊บเราก็เติมเงินเข้าไปในระบบนะครับ150 บาทหรือ 200 บาท แล้วแต่ว่าเราจะเอาความเร็วไหนนะครับ และหลังจากนั้นเราก็กดรหัสในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันได้เลยนะครับ ตัว 4 เมกะบิต per sec ไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วนะครับ 150 บาทนาน 30 วัน อันนี้รวมภาษีแล้วนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9120 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัว ถึงแม้ว่ารหัสมันจะยาวสักนิดนึง แต่คุณผู้ชมต้องกดให้หมดทุกตัวนะครับ เดี๋ยวไม่งั้นมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตไม่ได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ 15 เมกะบิต per sec 200 บาท 30 วัน แถมโทรฟรีทุกเครือข่ายกันด้วยนะครับ เป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วรวมภาษีแล้ว 200 บาทนะครับ กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9160 ดอกจัน 117010 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ กดรหัสให้หมดทุกตัวนะครับ ถ้าขาดตัวใดตัวหนึ่งไปเนี่ยมันสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเน็ตไม่ได้ เมื่อเรากดรหัสเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะต้องรอข้อความยืนยัน เมื่อมีข้อความยืนยันมานะครับ เราก็สามารถที่จะเปิดข้อมูลมือถือเพื่อใช้เน็ตได้เลยนะครับ ข้อความยืนยันมันก็จะบอกในลักษณะที่ว่าเริ่มใช้เหมาเหมา อะไรเงี้ยนะครับ ในราคา 200 บาท ในราคา 150 บาท ได้เรียบร้อยแล้ว unlimited อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ นั่นก็คือคุณผู้ชมสามารถที่จะเล่นเน็ตกันได้เลย หรือกดเช็คเงินก็ได้นะครับ กดเช็คเงินดอกจัน10ไม่ใช่ กดเช็คเงินดอกจัน121สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ ถ้าเงินหายไป นั่นหมายความว่าสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นเสร็จแล้วเรารอข้อความยืนยันนะครับ ถ้าข้อความยืนยันยังไม่มา เราก็กดเช็คเช็คเช็คเน็ตนะครับ กดดอกจัน121ดอกจัน32สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก เพื่อเช็คเน็ตนะครับว่า เน็ตเรานั้นสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ นี่คือวิธีการของเครือข่าย AIS นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ หรือว่าจะเป็นการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ AIS ในระบบเติมเงินนะครับ หรือ AIS One to Call นะครับ แล้วแต่เราจะเรียกกันก็สามารถที่จะกดรหัสกันได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับ ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล นะครับ ร้านสลาวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูล โทรสาขามะนังก็ 0826499917 ID Line 0869666338 นะครับ เพราะว่าสาขามะนังนั้นเป็นสำนักงานใหญ่นะครับ สะดวกรวดเร็วที่สุดก็คือที่สาขามะนังนะครับ ส่วนถ้าเราติดต่อทางเพจของสาขาอื่นเนี่ย อาจจะมีล่าช้าบ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นเพจของสาขามะนังเนี่ยจะสะดวกรวดเร็วที่สุดนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ หรือจะไปที่หน้าร้านก็ได้เช่นกันนะครับ ในเรื่องของการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตหรือการติดต่อสอบถามข้อมูลในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของมือถือ ว่าค่ายไหนเดือนไหนมีโปรโมชั่นอะไรบ้างอัปเดตกันได้เช่นกันหรือนะครับ หรือจะ ติดตามทาง สื่อโซเชียลทุกรูปแบบนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นอะไรมาใหม่นะครับ เดี๋ยวก็จะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ๋อลืมไปตัวเน็ตอย่างเดียวนะครับ เน็ตอย่างเดียว8เมกะบิต per sec 150 บาท 30 วัน อันนี้ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็เน็ตอย่างเดียวตัว 20 เมกะบิต per sec 200 บาท 30 วัน อันนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ ติดต่อร้านค้าได้เลยนะครับ ตัวที่เป็นเน็ตอย่างเดียวนั้นไม่มีรหัสในการกด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเน็ตแถมโทรฟรีทุกเครือข่าย อันนี้มีรหัสในการกดคุณผู้ชมกดรหัสตามนี้ได้เลยนะครับ สะดวกแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวไหนก็ กดรหัสในการสมัครกันได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่า อันนี้เกือบลืมไปเลยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมที่เป็นเบอร์เก่าเนี่ย คุณผู้ชมต้องใช้รหัสในการแกล้งย้ายค่ายนะครับ แกล้งย้ายค่ายดูนะครับ กดดอกจัน151 ดอกจันเลขบัตรประชาชน 13 หลัก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ หลังจากนั้นรอรับเจ้าหน้าที่ก็จะโทรสายมาหาเราเองนะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าทำไมเราถึงต้องการที่จะย้ายค่าย เราก็บอกไปว่าเบอร์เก่าเนี่ยเราต้องการที่จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แถมตัวนี้ ราคานี้ราคานี้นะครับ ได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ย้ายออกไปก่อนครับ ย้ายออกไปสักประมาณ 2-3 วันแล้วค่อยย้ายกลับมาใหม่แล้วกดรหัสในการย้ายค่ายนะครับ อันเนี้ยก็คือได้แน่นอนนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำให้เราก็ย้ายออกไปครับ ย้ายไปเครือข่ายอื่นนะครับ ย้ายไปสักประมาณ 2-3 วัน แล้วค่อยทำรายการย้ายค่ายกลับมาเป็น AIS เหมือนเดิมใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นราคาถูกๆตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ